บ้างที่จำกันมาแล้วมาร้อยกรอง รจนาลงเป็นในใบลานในภายหลัง แล้วก็ ตอนหลังก็พิมพ์เป็นเล่มหนังสือนะครับ พิมพ์เป็นเล่มหนังสืออันนี้ ไม่ใช่พระอรรถกถาจารย์แต่ง เป็นเป็นของดั้งเดิม พระสูตรหรือพระสุตตันตปิฎกก็เชื่อได้มากที่สุดนะครับ พระสำหรับอรรถกถานั้นก็ใช้ปัญญาพิจารณาเอานะครับ อะไรควรเชื่ออะไรไม่ควรเชื่ออะไรท่านก็ใช้ปัญญาพิจารณาเอา พระคุณเจ้าอีกรูปหนึ่งนะครับถามว่าขอให้แนะนำหนังสือที่เกี่ยวกับศาสนาพุทธ สำหรับผู้ที่ไม่ได้เป็นชาว หนังสือที่เป็นภาษาอังกฤษที่มีขายในเมืองไทย อันนี้มีเยอะนะครับหนังสือศาสนาพุทธที่เป็นภาษาอังกฤษที่ชาวต่างประเทศ เขียนก็มี ที่คนไทยเขียนก็มี หนังสือพุทธปรัชญาเถรวาท ที่ ผมได้เขียนเอาไว้นะครับก็มีท่านอาจารย์สิริพุทธสุขพุทธสุขได้แปลสองเล่ม แปลเป็นภาษาอังกฤษนะครับ สองเล่มท่านใช้คำว่าเถรวาทะ Buddhist Principle มีมีจำหน่ายที่ นิธิมหามกุฏ ราชวิทยาลัยหน้าวัดบวรนิเวศนะครับ แล้วก็ ที่ชาวต่างประเทศเขียนก็มีมีเยอะนะครับ เช่นหนังสือที่คริสต์มาสฮัมฟรีย์เขียนชื่อ Buddhism แปลว่าพุทธศาสนาก็เขียนดีครับ แล้วที่ท่านพระลังกาเขียนก็มี อ่า อันนี้ก็น่าสนใจน่าสนใจที่พระลังกาเขียนก็มีหลายเล่มนะครับ ก็อันนี้ก็ถ้าเผื่อท่านผู้สนใจตำราพุทธศาสนาที่เป็นภาษาอังกฤษก็ ลองดู ที่มูลนิธิมหามกุฏหน้าวัดบวรนะครับก็จะมี ที่มหาจุฬาก็มีครับ ที่มหาจุฬาลงกรณ ราชวิทยาลัยวัดมหาธาตุนะครับก็มี คราวนี้ อีกท่านหนึ่งถามว่าผาติกรรม ผาติกรรมมีการใช้มาสมัยใด ผาติกรรมผาติกรรมนี้แปลว่าแลกเปลี่ยนนะครับ ผาติกรรมแลกเปลี่ยน เอ่อ ไม่ใช่เป็นการซื้อขายแต่เป็นการแลกเปลี่ยน อย่างเช่นวัดมีอยู่วัดหนึ่งที่เชิงสะพานกรุงธนนะครับ ชื่อวัดราชภาติการาม ทราบว่าเมื่อก่อนนี้เป็นไร่ส้มนะครับ เป็นไร่ไร่ส้ม นี่ก็ เมื่อก่อนนี้มีวัดอยู่วัดหนึ่ง ใกล้ๆนั้นต้องการที่ก็เลยมาสร้างวัดให้ที่ที่ใหม่ ที่ใหม่ก็เป็นการแลกเปลี่ยนกันคือเขาต้องการเนื้อที่กว้างขวางอะไร ทำนองนั้นนั่นนะครับแล้วก็เปลี่ยนกัน มาสร้างวัดตรงที่ใหม่ให้แทน ทีนี้ก็ เอ่อ เช่นอีกวัดหนึ่งเช่นวัดชลประทานรังสฤษดิ์นะครับ อยู่ปากเกร็ดนะครับ ชลประทานรังสฤษดิ์เมื่อก่อนนี้ก็มีวัดอยู่วัดหนึ่งอยู่ทางฝั่ง วัดกรมชลประทานเวลานี้ครับ อยู่ทางฝั่งกรมชลประทานทีนี้ก็ ทางกรมชลก็ต้องการ เนื้อที่ต้องการที่ให้เป็นพื้นเดียวกันจะได้กว้างขวาง เป็นกรมชลประทานก็เลย ขอ ที่วัดตรงนั้น แล้วก็ไปสร้างวัดใหม่ให้อยู่ฝั่งที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ครับ อันนี้คือผาติกรรม เขาเรียกภาษาทางวินัยเขาเรียกว่าผาติกรรม ทีนี้ก็ มีท่าน รูปต่อมานะครับเขียนมายาว เขียนมายาวแต่ก็